ก็สวัสดีครับผม ที่อุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับผมอันนี้เป็นคลิปแนะนำนะครับ สำหรับใครที่มีเครื่องพวกเครื่องต่างๆนะครับ ที่มันไม่เร็วพอนะครับ อยากจะเพิ่ม speed เล็กๆน้อยๆนะครับ ผมก็ ดูครับว่าเขาใส่มูเล่อะไรให้นะครับ สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้ครับมูเล่4นิ้วนะครับ ที่ผมแนะนำนี่ครับผม ความยาวมันจะประมาณ4นิ้วนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับผมเนี่ยมูเล่4นิ้วนะครับ มันทำให้เครื่องเร็วขึ้นครับผมมอเตอร์เท่าเดิม ใส่เครื่องนี้เครื่องก็จะหมุนติ้ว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 เลยครับสำหรับเครื่องคั้นมะพร้าวเครื่องขูดมะพร้าวนะครับ แล้วก็พวกเครื่องอะไรวะ เครื่องอะไรก็ได้ครับผมที่ใส่มูเล่ครับที่ต้องการความเร็วเพิ่มนะครับ แต่ไม่ต้องการเพิ่มมอเตอร์นะครับ มันก็จะหมุนดีขึ้นครับหมุนเร็วขึ้นนะครับ คุณสมบัติของมันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้นะครับผม ก็นะ ลากันไปก่อนแค่นี้แหละครับ ครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เอามาเผยแพร่กัน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม ก็สวัสดีครับ